วิธีการตั้งค่าบัญชี Twitter ให้เป็นแบบส่วนตัว เพื่อนๆนะครับสามารถกดตามนี้ได้เลยครับ ก็ตรงนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับสำหรับบัญชี Twitter ทั่วไปเนี่ยมันจะแสดงผลข้อมูลหมดเลยเนาะว่าเราได้มีการทวิตหรือว่าโพสต์อะไรบ้างใน Twitter แบบนี้นะครับตรงนี้คือบัญชี Twitter ปกตินะครับถ้าเพื่อนๆนะครับได้ตั้งค่าบัญชี Twitter ให้เป็นแบบส่วนตัว มันจะแสดงผลแบบนี้นะครับคนอื่นนะครับจะไม่สามารถดูข้อมูล Twitter ของเพื่อนๆได้ ไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะโพสต์ทวิตหรือว่าลงข้อมูลอะไรก็ตามใน Twitter เนี่ยคนที่ไม่ได้ติดตามบัญชี Twitter ของเพื่อนๆจะไม่สามารถดูข้อมูลได้นะครับและคนอื่นที่จะมาติดตามบัญชี Twitter ของเพื่อนๆจะต้องได้รับการยืนยันจากเจ้าของบัญชีหรือว่าตัวเราเท่านั้นนะครับเขาถึงจะติดตาม Twitter เราได้ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากตั้งค่าบัญชี Twitter ให้เป็นแบบส่วนตัวนะครับให้กดตามนี้ได้เลยนะครับขั้นแรกให้เข้าไปที่ Twitter นะครับ ต่อไปนะครับให้มากดโปรไฟล์มุมซ้ายบนตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับก็มากดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกเมนูความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ในหน้านี้ให้เลือกไปที่กลุ่มเป้าหมายและการแท็กตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาดูหัวข้อป้องกันทวิตของฉัน ถ้าเพื่อนๆนะครับมากดเปิดในหัวข้อนี้บัญชี Twitter ของเพื่อนๆนะครับจะถูกปรับให้เป็นบัญชีทวิตส่วนตัว เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำแบบง่ายๆได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ